สวัสดีค่ะ รายการหมอขอเล่าวันนี้ มาขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับเรื่องไข้เลือดออกค่ะ ดิฉันนางสาวบงกฎบุญลบ นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลชะอำวันนี้รับบทผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชมชื่น นายแพทย์ชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
มีผู้ป่วยของประเทศไทยเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย รายนะครับสำหรับจังหวัดเพชรบุรีของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็มีผู้ป่วยกว่า สามร้อย ราย แล้วก็มีเสียชีวิต
ค่ะ
หนึ่งท่านด้วย
อืม
ครับ
แล้วเอ่อโรคไข้เลือดออกเนี่ยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นยุงลายที่มีเชื้อของโรคไข้เลือดออก ไปกัดคนที่คนปกติถึงจะเป็นโรคไข้เลือดออกถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วต้องสังเกตตัวเองยังไงบ้างคะเวลาเราเป็นไข้เลือดออกเนี่ยค่ะมีวิธีการสังเกตยังไงบ้าง
ครับ สำหรับผู้ที่มีโอกาสจะเป็นไข้เลือดออกมักจะมาด้วยอาการ ห้า อย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือมีไข้สูงลอย
ห้าอย่างค่ะ
สอง วันขึ้นไปนะครับ สอง อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ สาม อาจจะมีอาการปวดศีรษะปวดเนื้อปวดตัว
ค่ะ
สี่ อาจจะมีอาการจุดเลือดออกตามตัว และ ห้า ก็จะเป็นกลุ่มอาการที่ถ่ายเป็นเลือดนะครับ
อ๋อค่ะห้าสัญญาณนะคะสังเกตเบื้องต้นค่ะแล้วโรคไข้เลือดออกนี้มีวิธีรักษายังไงบ้างคะแล้วมียาเฉพาะใช้ในการรักษาไหมคะ
ครับ ครับห้าสัญญาณ ครับ ตัวไข้เลือดออกเองไม่ได้มีการรักษาที่จำเพาะนะครับ เราจะรักษาตามอาการนะครับ เราก็จะทานยาลดไข้พาราเซตามอลนี่แหละครับ แต่เราก็จะพยายามงดเว้นยาแอสไพรินนะครับ
ค่ะ
แล้วที่เหลือเราก็จะรักษาตามอาการนะครับ ไม่ได้มียาจำเพาะอะไร
อืม ค่ะก็คือรักษาตามอาการไม่ได้มียาเฉพาะอะไรนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายอยากให้ท่านผอเนี่ยแนะนำวิธีการป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกเบื้องต้นให้กับประชาชนทั่วไปได้ทราบหน่อยค่ะ
ครับ สำหรับผู้ที่มีอาการเยอะแล้วก็มีอาการสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกก็จะต้องไปพบแพทย์ใกล้บ้านนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปถ้าเราไม่อยากเป็นไข้เลือดออกเราก็พยายามอย่าให้ยุงลายกัดเรา
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้เราจะต้องช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงทั้งหลายนะครับ เปลี่ยนกะลงกะลาน้ำอะไรช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านนายแพทย์ประกาศิตชมชื่นนะคะนายแพทย์ชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกและวิธีการป้องกันตนเองในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับตอนต่อไปรายการหมอขอเล่าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ